อืม อืม น้องยังไงคะ อ้าว เข้าไปก็เสร็จสิ แล้วทำไมนางมาแอบอยู่ในนี้ล่ะ นางหนู อืม นางหนู Thank you very much ค่ะ อืมอืมอืม อยู่ไหนจ้า โอเค โอ๊ย เดี๋ยวขอเอาเครื่องนี้ก่อน อ๋อ โอเค ข้างบน อยู่ไหนกันจ้า เข้าประตูมิติไปอีกแล้ว โอ้ย อีนี่มันกวนตีนนัก ว้าว คิดว่าจะหนีรอดเหรอ อืม คิดว่าจะหนีรอดเหรอน้อง เสียใจด้วยนะคะ มีคนหนึ่งโยนนะคะน้องแม่อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ สงสัยอยู่ข้างบนแน่เลย อ้าว น้องมาสิ อืม อยู่ในนั้นสินะ โอ้ ฉันเห็นว่าอยู่ในนี้ มันก็อยู่แถวนี้นี่หว่า อยู่ไหนวะ อยู่ในตู้เหรอ <laughs> ไอ้หนู เล่นผิดคนละน้อง โอ้ อืม
Scared of a doll? Really?
อืม อืม นังนี่ ช่วยเพื่อนใช่ไหมเมื่อกี้นี้มาค่ะ Hello my friend เข้าไปในนี้เหรอคะ ฉันไม่ตีเธอหรอกค่ะ เพราะเธอมันเป็นตัวแจกเนาะ เอาไว้หลังสุดเนี่ยแหละดีสุดแหละ
Yeah, that looks like it hurt.
<laughs> ตัวไม่มีประโยชน์สำหรับตี้ฝั่งนู้นเราก็ต้องเก็บไว้ค่ะทุกคน เนี่ยแหละคือเหตุผล ยังไงล่ะ อ้าว ฮิวกันอยู่เหรอคะน้อง มาสิ จะไปไหนล่ะคะ จะไปไหนล่ะคะ เออ โดดไปเลยค่ะ ฮึม จะหนียังไง ไม้ไม่มีแล้วมึงจะหนียังไง ฮึ เรียบร้อยค่ะหนุ่ม
Gotcha, babe.
น่าเศร้าเนาะเล่นแล้วเหมือน เหมือนคนเล่นสามคนนะคะ เจ้าต้องอยู่อย่างทรมานค่ะน้อง กะมาปั่นปั๊มแต้มแต่ว่าเพื่อนก็ต้องทรมานด้วยนะอย่าเห็นแก่ตัวนะคะ เจอแล้วนางนี่มตายแน่ <laughs> จะหนีไปไหนได้ ถ้าไม่ปั่นเครื่องเพื่อนก็เดือดร้อนนะคะ มา เอาเอาพับไม้ทำไมคะ เอายังไงคะน้องยังไงยังไง ฉันละชอบจริงๆวิ่งเข้าไปค่ะวิ่งเข้าไป
Just stay down already.
<laughs> เรียบร้อยค่ะน้อง อืม นี่แหละพี่อย่างชอบ น่าสงสารจริงๆค่ะ ขอปั๊มแต้มหน่อยเนาะอืม ทรมานไหมคะ มันทรมานไหมคะ โอ้ น่าทรมานจริงๆ ไหนว่าอีกศพหนึ่งไปไหนล่ะ นางนี่มานี่เลย ฉันจะจัดให้เป็นพิเศษค่ะสำหรับคนนี้ ฮึม สำหรับเจ๊จัดให้ค่ะเป็นพิเศษ <laughs> เอ้ย ไม่ช่วยเพื่อนต้องถูกลงโทษค่ะ
Killing.
<laughs>
It's such an addiction.
อืม